สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งกันยายนนะคะสองห้าหกหกนะคะ เอาแล้วซองเด็กปูนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะรวมเลยเนาะ โอ้วันนั้นนะคะห้าน้อยก็ออกแปดสาม ไอ เลขล่างมาสองหานะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าเอ่อที่เฮาซองได้เนาะที่เฮาซองได้เฮาซองได้สามหา เนาะน่าเสียดาย นะคะปู ไม่เด้อคักๆมื้อนี้ อ่ะท่านผู้ชม มองนะคะมอง มองนะคะมอง เห็นมอเห็นมอเห็นมอ เห็นมอค่ะนี่เห็นมอ เหมือนเลขห้าเลย อากระโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้วันที่หนึ่งกันยานะคะ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่หนึ่งกันยาปูจาปูจา พึ่งพาบารมีปูเด้อวันนี้วันที่หนึ่งกันยาปูเอ้ย สิ่งนี้ลูกหลานเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อปู่จ๋า ดอกเงินก็จำเป็นเด้อปู่เด้อต่อบุญเติมบุญ อ่ะท่านผู้ชมค่ะ มีใครเห็นเหมือนแอดไหมแอดเหมือนเห็น เหมือนแอดเห็นเจ็ด ห้าห้านะคะ เอาก็ไปวิเคราะห์ไตรตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะแอดเห็นอยู่ตรงนี้นะเอา นี่นะเอาคือสี่ลายดอกเลย อ่ะ เจ็ด เหมือนเจ็ดห้าห้าเลขไม่เรียงกันนะคะ เลขขี้หัวกันคือวันนั้นอีกแล้วนะคะ ขอคุณค่าบารมีเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงณที่นี้ มาลบหลู่เด้อปู่เด้อ ขอคุณค่าบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่สิ่งที่ผู้ขาแนมบ่เห็น วันนี้อันใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร ขอโทษขออภัยมนุษย์ชานั่ง ในละปู่ ผู้เชื่อก็ขอให้เพิ่นมีโชคนำปู่เด้อ เอา ตรงๆเด้อปู่เด้อบ่ต้องหลุดแต้มลงแต้มบ่ต้องหยังเด้อปู่ เหมือนเจ็ดห้าห้านะคะ คือจังเจ็ดห้าคือจังห้าห้า แต่ว่าเจ็ด เจ็ดนะ เดี๋ยวชี้อีกแล้วเอานิ้วชี้อีกแล้ว นะคะ ตรงที่เราลงแป้งก็นี่นะคะท่านผู้ชม อ่ะ รูปอยู่บ่ เอา เจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมอ่ะท่านผู้ชม อ่ะช่วยกันดูช่วยกันดูช่วยกันดูนะคะเจ็ดเจ็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชม เจ็ดเจ็ดก็ได้นะคะพอเราลูบไปตอนนั้นที่เราเห็นเจ็ดห้าห้าใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ขอตัวเดียวเด้อปูเด้อบ่เอาหลายดอกเอาตัวเดียวนี่ละ เอาตัวเดียวนี่ละปูอันใดมันบ่ เจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ด เอาเบิ่นบ่ ขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆเด้อปู่เด้อเสียงใดก็ได้ มนุษย์สานัง หนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะก็เกือบบรูปเนาะ แต่ว่าเขาเห็นนั่นเขาเห็นเจ็ดห้าห้าอย่างแบบนั้นนะคะท่านผู้ชม อ่ะ แต่ว่าพอเรารูปแล้วเราก็เห็นแบบนี้นะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ รูปแบบใดละแอดเดี๋ยวคือหมุนใส่หมุนขวาเถอะค่ะ เอาขึ้นอยู่กับเฮาเด้อ อยากได้สามตัวนี่ละเนาะ เอาเห็นแต่อยู่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ มองจังหนึ่งก็คือเจ็ด เหมือนเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะเราก็มาดูเป็นแนวทางขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตาม หรือใครเห็นตัวอื่นก็บอกมาหน่อยเด้อแต่ว่าห้าห้าเราก็ยังเหมือนเห็นอยู่นะนี่ นี่เจ็ดห้านี่นี่ ตรงนี้เราก็ยังเห็นเป็นเจ็ดห้าอยู่นะ นี่นี่นี่ เจ็ดห้านะ นี่ แต่ว่าตรงนี้จะเหมือนหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ดประมาณนี้นะคะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครฟังก็ได้เห็นตัวเลขเนาะไม่พิมพ์ขึ้นนะ ดูเอาเด้อสาธุขอให้มีโชคมีลาภ